เรามาอยู่ที่แบรนด์ชื่อว่า TA-U ค่ะ TA-U เนี่ยเป็นแบรนด์ที่เพิ่งเปิดตัวไปตั้งแต่งานไทเฟกเพราะว่า TA-U เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ผสมผสานนำเอาความเป็นไทย ความสดชื่น ความหอม ความกลมกล่อม ผสมผสานกับกาแฟนะคะ ซึ่งมีรสชาติละมุนไหมคะ
เรานำเอาขนมไทยที่ทุกคนคิดถึงนะครับมาใช้ปกติเราทานไอศครีมก็มีไอศครีมตักที่ท็อปปิ้งด้วยท็อปปิ้งต่างๆนะฮะ
ขนมต่างๆค่ะ
ซึ่งเราก็ทำขึ้นมาให้เหมือนกับทานที่บ้านเลย
คือปัจจุบันนี้นะคะ บางทีเนี่ยเราผ่านอะไรที่ผ่านวันเวลามา เรานึกถึงอะไรที่เราเด็กๆอะค่ะ แต่ปัจจุบันเนี่ยมันหาทานยากนะคะ แล้วก็อันนี้ชอบมากเพราะเป็นคนชอบกาแฟค่ะ แล้วมาผสมผสานกับขนมไทย
ครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับสำหรับงานนี้เนี่ย ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในกรณีของสมมติท่านมีร้านมีบ้านมีที่ดินมีอะไรที่เก่าๆแล้วอยากจะ renovate ให้เป็นร้าน TA-U เนี่ย บอกทางเรา เราออกแบบให้เข้าไป renovate ให้ เราลดค่าแฟรนไชส์ให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
อ๋อ
มาในงานนี้ครับจองแค่ สองพันเก้าร้อย ได้เงื่อนไขนี้ไปเลยครับนะครับมานะครับมาในงาน